จบไปนะครับ อี พี ที่สองนะครับผมก็ โอ้แฟนตาซีเนาะเรื่องนี้มันหลากหลายเนาะดราม่า comedy แฟนตาซีเอ้ยมีเรื่องพระเพลอะแก้บนแก้ชงโอ้ผีเผลอโอ้ครบเลยว่ะมีทุกอย่างจริงๆ <laughs> ไปไม่ถูกครบมากอ่ะโอเคครับมาพูดถึง อี พี นี้ อี พี นี้ก็เขาก็รู้ตัวกันแล้วนะฮะผมเฉลยกันเร็วเลยว่าเออสลับร่างกันเนาะแล้วก็แบบไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะไม่ต้องแบบว่าทำความรู้จักว่าตัวเองสลับร่างจริงเหรอหาเหตุผลอะไรมากมายเผอิญว่าเขามีตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวไขข้อทุกอย่างก็คือคุณหลงลุงนะฮะหลงลุงก็มาบอกว่าเออเขาเห็นนู่นนี่นั่นแล้วเขารู้วิธีแก้อย่างเงี้ยก็เรื่องไม่ได้เล่าว่าหลงลุงมีที่มาที่ไปแบบไหนแต่เข้าใจว่าหลงลุงนี่น่าจะมีเหมือนกับมีวิชาพอสมควรที่ที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเหมือนกับว่าเออ ศรัทธาหรือว่าเชื่อในสิ่งที่หลงลุงพูดอะไรเงี้ยก็ ก็ก็คิดว่าคงเป็นแบบนั้นเพราะว่าหลงลุงก็เห็นพ่อของวินมาหาเนาะน่าจะแบบเออเขาน่าจะมีฌานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะเห็นอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนก็เลยเชื่อแบบง่ายๆเลยว่าเออต้องไปหาน้ำมนต์จากสี่ที่นู่นนี่เนาะเหตุผลไม่ต้องพอเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องถามนะฮะก็ไม่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นน้ำมนต์สี่ที่เนาะแต่จริงๆอ่ะเราชอบประโยชน์ประโยชน์ตรงนี้นะเพราะว่าเวลาเราไปทำอะไรบางอย่างลองคิดถึงพวกเราสิมันมีความเชื่อบางอย่างไหมที่เราต้องแบบมานั่งถามคำถามหาเหตุผลมันนะว่าเหตุผลมันคืออะไรบางทีเราทำโดยไม่มีเหตุผลหรอกแต่เราจะพูดด้วยประโยชน์เหมือนกับที่เขาพูดว่าก็ถ้ารู้สึกว่าถ้ามันดีก็ทำเถอะถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไร อืมมันจะเป็นประโยคคลาสสิกอะไรแบบนี้อยู่อ่ะซึ่งเราคิดว่ามันเราเราว่าทุกคนจะมีอะไรแบบนี้กับสิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเชื่อบางอย่างนะแต่มันจะอาจจะเป็นของแบรนด์เนมก็ได้หรือสินค้าบางชิ้นก็ได้ที่แบบไม่ต้องมีเหตุผลกับมันแต่ฉันก็ยินดีที่จะทำตามอะไรเงี้ย อืมคิดว่าทุกคนน่าจะมีประสบการณ์คล้ายแบบนี้ก็เลยคิดว่าพอมันเป็นเรื่องความเชื่อหรือแบบเนี้ยเขาก็เลยไม่ต้องอยากจะใส่เหตุผลหรืออินพุต เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นน้ำมนต์สี่ที่ให้กับสิ่งนี้แต่จริงๆเขาอาจจะใส่เหตุผลก็ได้นะนี่ก็เดาเฉยๆว่าเขาไม่ใส่แต่เขาจะใส่ผลตอนหลังๆก็ได้ว่าทำไมต้องเป็นน้ำมนต์สี่ที่เนาะแต่คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดตรงนั้นหรอกเอาเป็นว่าเป็นน้ำมนต์สี่ที่แล้วกันแต่น้ำมนต์สี่ที่เนี่ยจะช่วยทำให้คุณน่ะกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้แบบไหนนะเขาเปรยมาแบบนี้เหมือนจะไม่ได้สลับร่างกันเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ากลับมามีชีวิตแบบไหนวินจะไปอยู่ในร่างของลินตลอดไปหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่า เรื่องมันถูกโปรยมาเป็นเหมือนกับ มีความเป็นวายอยู่ในอยู่ในเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นกรคู่กับวินในร่างที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายไม่น่าจะเป็นสลับร่างไม่น่าจะเป็นดูเป็นเจ้าหาเจ้าหาไปหน่อยแต่ครับ คิดว่ายังไงก็กลับมาร่างเดิมแต่ทีเนี้ยมันจะออกมาแบบไหน ส่วนเรื่องของความโกรธที่วินมีต่อกรเนี่ย พอมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่อธิบายเข้ามาใน อี พี ก่อนนะก็พอจะเริ่มเข้าใจแล้วแบบมันจริงๆในนิยายอาจจะบอกปูพื้นฐานมากกว่านี้ว่าเอ๊ะทำไมวินมันเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วเป็นคนใจร้อนเป็นคนแบบอารมณ์เสียง่ายเป็นคนโวยวายเป็นคนโมโหเกลียดใครเกลียดเลยอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนนิสัยแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอเวลาเขา ไม่ถูกใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกรว่าอยู่ดีเมกรได้รับสมบัติไปเขาก็ไปมองใน negative เลยว่า คนคนนี้หวังไม่ดีกับเขาและยิ่งเหมือนเป็นคนที่เขาเชื่อใจที่สุดเป็นเพื่อนรักมันยิ่งเหมือนกับโดนหักหลังอ่ะด้วยความเฟลบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ย ฉันเกลียดไอ้กรมากจนเกลียดไอ้กรมากกว่าญาติตัวเองสองคนนั้นไปแล้วอะคือลืมความเกลียดญาติไปแล้วมาเกลียดกรอยู่คนเดียวมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเรื่องเวลาเราเกิดอะไรกับครอบครัวเราอะเราจะ บางครั้งนะเราจะบางทีเราเกลียดคนในครอบครัวแต่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะลงความเกลียดนั้นกับคนในครอบครัวได้ และเพื่อว่ามันจะมีกรเข้ามามันเลยเอาความเกลียดตรงนั้นน่ะเหมือนกับมันลงกับกรแทนตอนนี้กรเหมือนโดนความเกลียดคูณสามอ่ะไอเกลียดญาติสองคนคุณอาสองคนก็เหมือนมันลงกับกรด้วยไอกรมันเลยเหมือนโดนเข้าไป triple ของความเกลียดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเห็นไหมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาน่าจะถามว่าทำไมกรได้สมบัติแต่ไม่เคยถามเลยว่าไอ้คุณอาสองคนน่ะจะมาคุบกิจการเราหรือเปล่าหรือคุณอาสองคนจะมาเอาผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่า เออเพราะว่าแบบมัวแต่ไปสนใจกรไง แต่ที่มันน่าเป็นห่วงคือถ้าเป็นเราเป็นนักธุรกิจนะโหความแค้นอะไรแบบเนี้ยมันต้องนั่งคิดแล้วว่าเรามีหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องหาพันธมิตร เออเพราะฉะนั้นเสียงข้างมากมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรกิจการให้เป็นใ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 นมุมของเราหรือเป็นงานของเราได้อยู่เนี่ยต้องจับมือกรเนี่ย อืมสิ่งที่เขาควรทำคือต้องไปถามกรว่ากรรู้หรือเปล่าว่าถึงได้สมบัตินี้มาเขาอาจจะตอบประโยคสวยหรูอะไรก็ตามแหละแต่จริงๆเราควรจะไปถามเขาก่อนน่ะ เออแต่อันนี้เขาคงมองใน mindset ของเขาว่ายังไงถามไปกรก็โกหก อืมเพราะคนมันจะมาสมบัติอะเนาะก็เลยแบบไม่ได้มองเรื่องอื่นอะไรเงี้ย จริงๆถ้ากรจะเอาสมบัติจริงนะกรไปจับคู่กับญาติสองคนนะแล้วทำฮุบกิจการยังได้เลย อืม มันมันไม่ใช่แบบนั้นไงเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้ประเด็นตรงเนี้ยมันเลยมาเป็นคำถามว่าถ้าวินโกรธที่กรได้สมบัติไปเหตุผลที่กรได้สมบัติไปเพราะอะไรตอนนี้คิดได้ประมาณสักสาม choice หนึ่งคือพ่อตั้งใจให้เพราะพ่อรู้ว่าวินเป็นแบบเอาพูดของเรื่องความเชื่อก่อนการที่พระมาบอกว่ากรเนี่ยมีดวงของการแบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีขณะที่วินดูดแต่สิ่งไม่ดีถ้าพ่อของวินเป็นคนที่เชื่ออะไรแบบนี้แล้วก็ ขนาดวิญญาณจะไม่ไปขอความช่วยเหลือจากพระเนาะเขาอาจจะเชื่อเรื่องนี้ก็ได้ว่าเอ้ยดวงมันเป็นแบบนี้ว่ะวินต้องมีกรเป็นคู่หรือวินต้องมีกรอยู่ด้วยถึงจะทำกิจการด้วยกันได้พ่อถึงให้หุ้นกรไว้เพื่อให้มาแบบช่วยงานกันให้วินคนเดียวไม่ได้อ่านั่นหนึ่งละ สองคือ อาจจะเป็นเหตุผลแบบอื่นที่มันมีเหตุผลจำเป็นบางอย่างซึ่งอาจจะเกิดจากกรเองด้วยซ้ำกรไปบอกพ่อแล้ว ก็ได้ไอ้หุ้นนี้มาอะไรเงี้ยนั่นเหตุผลข้อที่สอง เหตุผลข้อที่สามคือ อาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ ที่จำเป็นจะต้องเป็นกรที่ถือหุ้นเท่านั้นอะไรเงี้ยเพื่อสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย เราเห็นโมเมนต์บางอย่างตรงที่ว่ารู้สึกว่าทำไมแม่ของลินน่ะ จะค่อนข้างโอเคกับกรเวลากรอยู่กับลิน คือเขาจะแบบเวลาลินอยู่ด้วยเขาจะสุขคนโอเคกับกรอยู่เลยไม่แน่ใจว่าแม่เขาต้องการจับให้กรมาเป็นแบบลูกเขยบ้านนี้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจ เออคือเหมือนกับแบบ เขาน่าจะพยายามจะจับคู่ลินกับกรหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็โอเคกับกรมากนะเห็นไหมมีไปปรงปรึกทรงปรึกษาเรื่องจะทำเบเกอรงเบเกอรี่อะไรเงี้ยคิดว่าเขาก็น่าจะโอเคกับกรแต่คือเขาอาจจะหวังให้กรเป็นคู่กับลินหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออตรงเนี้ยไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นถ้าเขาหวังแบบนั้นเขาอาจจะต้องการให้กรถือหุ้นด้วยแม่ก็อาจจะเป็นคนแบบเอออยากให้แม่อาจจะเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อด้วยนะอาจจะทั้งแม่ทั้งพ่ออาจจะแบบเอออยากให้กรถือหุ้นด้วยอะไรเงี้ยแต่พ่อดันตายไปก่อน อืมก็คิดได้ประมาณนี้แหละที่คิดว่าจะเป็นเหตุผลเนาะ ก็คงจะแบบ ก็คงจะไม่ใช่เหตุผลอื่นแล้วแหละเพราะว่าคิดเหตุผลอื่นก็ไม่ไม่มองไม่ค่อยออก อืม และอีกอีกอย่างหนึ่งคือถ้าในมุมอีกมุมหนึ่งหรือว่าอีกแบบหนึ่งคือหรือว่าพ่อเขารู้ว่ากรกับวินชอบกันก็เลยมองว่าควรจะแบบให้อยู่ด้วยกันไปเลยก็เลยมอบสมบัติให้กับกรอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจ อืมอ่ะต้องรอดูต่อไปว่าเหตุผลมันคืออะไรส่วนไอ้เรื่องสี่วัดเนี่ยมันควรจะเป็นแฟนตาซีที่จะเข้ามาแล้วก็สร้างความแบบ ความสร้างความชวนหัวแล้วก็มีเรื่องให้เราสืบสวนสอบสวนรวมถึงไอ้เรื่องเราสงสัยแล้วก็ลุ้นตามไปในแต่ละ อี พี นะเพราะธีมสี่จังหวัดสี่ภาคนี่คงต้องแบบพีคทุกภาคแน่นอนเพราะขนาดภาคแรกเนี่ยยังไม่เจอพระเนี่ยเจอกระสือก่อนแล้ว เออแล้วก็มีการมาโกพงโกผีนี่ไปอยู่ห้องนอนเดียวกันด้วยนะฮะต้อง อี พี หน้าแหละต้องมาดูว่าเออมันเป็นยังไงทำไมถึงแบบมีเรื่องผีสางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่มันก็คงต้องเกี่ยวแหละขนาดเรื่องนี้ยังมีเรื่องผีเลยพ่อก็เป็นผีแล้วแน่ๆแล้วสลับร่างก็กึ่งผีแล้วเพราะฉะนั้นมันคงต้องมีเรื่องผีสางมาเกี่ยวข้องด้วยแหละเพราะฉะนั้นเขากำลังจะพิสูจว่าผีมีจริงตั้งแต่ตอนที่สลับร่างแล้ว ดังนั้นก็จะไม่แปลกใจว่าถ้าจะมีผีตัวไหนเข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็คงต้องรอดูว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปเนาะ แล้วก็แต่ละที่คงไปแสนลำบากแน่นอนจะมีเดินป่านี่ขึ้นเขาเดินป่าลุยน้ำต้องมีไหมอะไรเงี้ยเออกว่าจะได้สี่ที่มา เจ็ดวันนี่โหดมากนะถ้าเป็นสี่มุมสี่มุมประเทศเนี่ย โหดโหดจะไปให้ครบทุกที่นี่ในวันในเจ็ดวันนี้ก็โหดอยู่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อใน อี พี หน้านะครับผมกับพินัยกรรมกามเทพวันนี้ก็ประมาณนี้อาจจะมีตอนดูไปก็มีความหมั่นไส้วินแล้วแบบโหมันเป็นอีโก้สูงขนาดนี้ลูกยอมเถอะแต่ก็โชคดีที่แบบกรเขาก็กระตุ้นความคิดว่าอย่างน้อยๆห่วงน้องก่อนไหมห่วงน้องก่อนทุกวันนี้ทำเพื่อใครทำเพื่อน้องไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นต้องลืมความกลัวของตัวเองไปก่อน อยู่ในร่างผู้หญิงอะเนาะ จะไปไหนคนเดียวมันก็ลำบากก็ถูกแล้วแหละที่ต้องมีกรดูแล ส่วนตาลฉากกินมิกชัดๆจ้ะไม่ใช่วินเลยมิกเลยจ้ะไม่มีอะไรผสมเลยจ้ะถ้ากินนี่คือใช่เลยเหมือนตอนดู Safe House เดะ <laughs> เหมือนบอกว่าอ่ะมิกถ้ากินยังไงถ้ากินแบบนั้นเลยจ้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ต้องเอามิกมาเล่น <laughs> เออน่ารักดีแล้วก็นิดนึงรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเหมือนกับคนจะเป็นคือมันค่อนข้างจะดราม่าหนักมากๆเลยเขารู้สึกว่าตกลงนี่มัน comedy จริงหรือเปล่ามันแบบ comedy เป็นแบบมันเป็นมันมาอ่อนๆมากอะมันไปทางดราม่าไปทางแบบชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ยเออซึ่ง เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าบทในนิยายมันดรามดราม่าหรือว่าขำขันนะอันนี้อยากรู้แค่ใครอ่านนิยายช่วยบอกด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆนะผู้กำกับเนี่ยอย่างพี่กอล์ฟหรือพี่กอล์ฟหรือทีมพี่ป้องเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะเป็นสาย ทำ rom-com เก่งอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เราดูเรื่องแบบปลาบนฟ้าอะไรเงี้ยเขาแบบโหใส่มุกมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากแต่พอมันเป็นพินัยกรรมกามเทพอะมันไม่มีความจังหวะโบ๊ะบะอย่างนั้นหรือจริงๆแล้วเรื่องมันดูหนักไปพอ เรื่องพอมันเป็นซีรีส์แล้วมันพอมันต้องใส่ความจริงจังเข้าไปหรือเหตุผลให้มันมันทำให้เรื่องมันหนักหรือเปล่ามันเลยทำให้ความ comedy ตรงนี้มันหายไปเขาเลยอาจจะต้องไปโฟกัสกับเรื่องดราม่ามากกว่าเพราะถ้า comedy มากไปเดี๋ยวเรื่องที่เป็นสำคัญจะไม่ได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันมีแค่สิบตอน เนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าเออมันเป็นเป็นเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย comedy เท่าไหร่มันเป็นในเชิงดราม่าเสียมากกว่า โอเคครับประมาณนี้กับพินัยกรรมกามเทพ อี พี ที่สองนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามต่อกันใน อี พี ที่สามว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย